สวัสดีค่ะ บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเข้าสู่ธรรมวันที่ 8 หัวข้อจงยืนหยัดในความเชื่อศรัทธา จากพระธรรมดาเนียลบทที่ 1 โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ในปีที่ 3 ของรัชกาลเยโฮยาคิม กษัตริย์ของยูดาห์ เนบูคัดเนสซาร์ กษัตริย์ของบาบิโลนได้เสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็ม และทรงล้อมเมืองไว้ และองค์เจ้านายทรงมอบเยโฮยาคิม กษัตริย์ของยูดาห์ไว้ในหัตถ์ของท่าน พร้อมทั้งภาชนะบางชิ้นแห่งพระนิเวศของพระเจ้า และท่านก็นำภาชนะเหล่านั้นมายังแผ่นดินชินา มายังนิเวศแห่งพระของท่าน และบรรจุภาชนะเหล่านั้นไว้ในคลังของพระของท่าน แล้วกษัตริย์นั้นทรงบัญชาอัชเปนัสหัวหน้าขันทีของท่าน ไปนำคนอิสราเอลบางคน ทั้งเชื้อพระวงศ์และเชื้อสายขุนนาง พวกหนุ่มๆที่ปราศจากตำหนิ มีรูปร่างหน้าตาดี เชี่ยวชาญในสัพพปัญญา มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถที่จะรับใช้ในวังกษัตริย์ และทรงให้สอนวรรณคดีและภาษาของคนเคนเดียแก่พวกเขา กษัตริย์ทรงกำหนดอาหารชั้นสูงและเหล้าองุ่นซึ่งกษัตริย์เสวยแก่เขาเหล่านั้นทุกวัน พวกเขารับการเลี้ยงดูอยู่3 ปี เมื่อครบกำหนดเวลานั้นแล้ว พวกเขาก็เข้ารับราชการ ในบรรดาคนเหล่านั้นมีคนเผ่ายูดาห์คือ ดาเนียล ฮานันยา มิชาเอล และอาซาริยา และหัวหน้าขันทีตั้งชื่อให้ใหม่ ดาเนียลนั้นเรียกว่าเบลเทชัสซา ฮานันยาเรียกว่าชัดรัก มิชาเอลเรียกว่าเมชาก และอาซาริยาเรียกว่าอาเบดเนโก แต่ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ตัวเป็นมลทินด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์ หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์เสวย ท่านจึงขอหัวหน้าขันทีให้อนุญาตเพื่อท่านจะไม่ทำตัวเองเป็นมลทิน ข้อความจากบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะคะ ชีวิตของดาเนียลและเพื่อนๆที่ถูกจับเป็นเชลยยังบาบิโลน เป็นแบบอย่างว่าแม้การทดลองเกิดขึ้น เราทุกคนสามารถหลีกเลี่ยง ปฏิเสธ และยืนหยัดเพื่อรักษาความเชื่อและชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าได้ อีกทั้งจะเป็นประจักษ์พยานให้ผู้คนได้เห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตของผู้เชื่อศรัทธาในพระองค์ได้เสมอ ประการที่ 1 การยืนหยัดในความเชื่อแม้ถูกทำให้ห่างไกลจากพระเจ้า ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 8 ดาเนียลเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะ อยู่ในตระกูลขุนนางของอิสราเอล เขาและเพื่อนถูกจับมาในฐานะเชลย ได้รับการคัดเลือกว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม เพื่อให้ทำงานรับราชการในบาบิโลน ดูเหมือนว่าพระของบาบิโลนมีชัยชนะเหนือพระเจ้าของอิสราเอล นี่คงเป็นคำถามในใจของคนอิสราเอล พวกเขาห่างไกลจากบ้านเกิด ไม่เหลือสิ่งใดให้ระลึกถึงพระเจ้า ผู้คนในบาบิโลนกราบไหว้รูปเคารพ ไม่รู้จักพระเจ้าที่เที่ยงแท้ และชายหนุ่มเหล่านี้ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ เพื่อหล่อหลอมให้มีความคิดแบบบาบิโลน พวกเขาถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นตามชื่อของพระชาวบาบิโลน แทนชื่อเดิมที่เกี่ยวกับพระเจ้า แต่ตลอดพระธรรมเล่มนี้ พวกเขาไม่เคยเรียกชื่อตนเองในชื่อใหม่แบบชาวบาบิโลนเลย พวกเขายังยึดมั่นศรัทธาในพระเจ้า แม้สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยให้ทำเช่นนั้น สิ่งนี้เตือนใจเราทุกคนค่ะว่า ไม่ว่าสิ่งใดเปลี่ยนไป แต่ความเชื่อศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถรักษาให้คงอยู่ได้ ชายหนุ่มทั้งสี่มีเหตุผลมากมายที่จะละทิ้งพระเจ้า ที่ดูเหมือนว่าพระองค์ทรงละทิ้งชนชาติของพระองค์เช่นกัน แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ในทุกสถานการณ์ ดาเนียลและเพื่อนยังคงยืนหยัดในความเชื่อศรัทธา โดยไม่ยอมให้สิ่งใดมาเปลี่ยนแปลง วันนี้เราได้ยอมให้อะไร หรือใครมีผลต่อความเชื่อศรัทธาของเราหรือไม่คะ ประการที่สอง ยืนหยัดในความเชื่อโดยเชื่อฟังตามบทบัญญัติของพระเจ้า ข้อที่8ถึงข้อที่14 สำหรับชนชาติอิสราเอลนั้น อาหารเป็นมากกว่าการบำรุงเลี้ยงร่างกาย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเชื่อศรัทธาในพระเจ้า คือการรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ ไม่รับประทานสิ่งที่เป็นมลทินตามธรรมบัญญัติ ดังนั้น อาหารชั้นสูงของกษัตริย์จึงเป็นสิ่งที่ดาเนียลและเพื่อนต้องปฏิเสธ โดยขอทางเลือกให้ตนเองรับประทานผักและน้ำเปล่า ซึ่งเป็นอาหารที่ปลอดภัยปราศจากมลทิน เราเคยเผชิญสถานการณ์เช่นเดียวกับดาเนียลและเพื่อนหรือไม่คะ อะไรคือสิ่งดีที่เราควรปฏิเสธ เพื่อจะรักษาความเชื่อของเราให้คงอยู่ตามพระวจนะของพระเจ้า 3. ผลของชีวิตที่ยืนหยัดเพื่อพระเจ้า ข้อ 15 ถึงข้อ 21 เมื่อดาเนียลและเพื่อนทดลองรับประทานอาหารตามที่ร้องขอ 10 วัน ชายหนุ่มทั้งสี่กลับมีความแข็งแรง และมีพลานามัยที่ดีกว่า นอกจากนี้เมื่อสิ้นสุดการฝึกฝนใน3 ปี ชายหนุ่มทั้งสี่นี้คือดาเนียล ฮานันยา มิชาเอล และอาซาริยา เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ มีความเฉลียวฉลาด และเก่งกว่าผู้อื่นถึง10 เท่า และดาเนียลได้ทำงานรับราชการในบาบิโลนหลายแผ่นดิน จนถึงสมัยของกษัตริย์ไซรัส ผู้ทรงอนุญาตให้เชลยชาวยิวกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง ตามคำพยากรณ์ของผู้รับใช้ของพระเจ้าในอิสยาห์และพระธรรมเยเรมีเช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ จงยึดมั่นและยืนหยัดในความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น ขอให้เราอธิษฐานเพื่อผู้เชื่อที่ประสบกับความยากลำบากและปัญหาต่างๆในชีวิต เพื่อจะสามารถยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อได้ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นและยังถวายเกียรติแด่พระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สรรเสริญสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงปกครองอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์เจ้าข้า พระองค์เป็นพระเจ้าที่ข้าพระองค์หลายเชื่อและไว้วางใจ ข้าแต่พระเจ้าขอโปรดอย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้ข้าพระองค์หลายนั้นห่างไกลจากพระองค์ ขอพระองค์จะทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์มากกว่าสิ่งอื่นใด ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ที่ชีวิตของดาเนียลและเพื่อนของเขานั้น เป็นแบบอย่างให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นว่าการติดตามพระเจ้าแม้อยู่ในความยากลำบากนั้น แต่เราสามารถยืนหยัดและมั่นคงท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นได้เมื่อเรายึดพระองค์ไว้ตลอดชีวิตของเรา ขอพระองค์จะทรงโปรดเมตตา ผู้ที่ประสบความยากลำบาก การทดลองต่างๆ ลูกๆของพระองค์ที่ต้องพบกับการทดสอบความเชื่อ ขอพระองค์จะทรงโปรดเมตตา ให้ทุกคนนั้นได้ยืนหยัดและยึดพระองค์ไว้มั่น เพื่อสามารถผ่านการทดลองทุกอย่าง และถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดนำให้แก่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน ที่ทุกวันข้าพระองค์ทั้งหลายจะเดินติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ จึงกราบทูลพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ